สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้นะครับผม อูน้ำไส้จะพามาตามแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เป็นของพ่อบินเดี่ยวเด้อครับ ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ
ครับ
เลขมีเข้ามีหลุดได้ มื้อนี้ก็มาพร้อมพ่อเก่ามาเชียร์เด้อครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับ พอดีพ่อบินเดี่ยวมาครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาให้แนวทางครับผม เดี๋ยวจังใดในคลิปนี้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิสอบถามพ่อเกี่ยวกับเลขล่างพร้อมเด้อครับผม
ครับ
เลขล่างมีที่มาครับพี่น้องเนาะ ที่เก่ามาเชียร์ลงไป ครับ
อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ
ครับ เสียดายครับผม เฉียดไปครับ เพิ่นให้ 15 ออก 14 ครับผมเลขล่างครับ
ครับ
เอาจังใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยว
ครับ
ในคลิปนี้อูน้ำชัยจะนำเสนอตัวเลขของพ่อบินเดี่ยว
ครับ
อาจจะเป็นชุดใดเดี๋ยวจะค่อยมารับชมรับฟังกันเด้อครับผม
ครับ
ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเนาะ
ครับ กับ FC ทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ
ครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกัน
ครับ
เอา อูน้ำชัย
ครับ
อาจจะลืมถามพ่อเกี่ยวกับเรื่องเลขล่างเด้อ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรื่องคลิปนี้พ่อจะให้อีหยังครับ
เลขล่างครับ
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับ พ่อครับ อูน้ำใส สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ พ่อเก่ามาเชียร์ สวัสดีครับ
ครับ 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 ครับผม
พอดีมาซอยกันตากข้าวก็เลยมานั่ง
เออ เบิ่งอยู่นั่น กำลังเห็นเจียนเกี่ยวข้าวอยู่ เบิ่งคลิปอยู่นั่น
ครับผม
ครับ
เออ ก่อนสิเข้าบ้านดูเบิ่งคลิป โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วตัวนี่ว่า
ครับ เสียงอันพระเจ้าเปิดเพลงบ่พ่อ
แม่น เปิดเพลงอยู่พุ้นล่ะ อยู่ในบ้าน ผู้ใหญ่เขาสิประชุมหยังกัน
ครับ เอา อัน
เสียงมันแสบแฮงบ่
บ่ปานใดดอกพ่อ แต่ว่าก็มีแวบๆเข้ามาอยู่
แม่นครับ
ถ้าว่าแฮงท่วมบ่ มันบ่มีหม่องสิลี้แล้วบัดนี้
โอ้ ครับ ครับ
เครื่องมันดังแฮง
ครับ ครับผม เอาคลิปนี้ เออ พ่อ อันเลขล่างนี่จังใดครับผม เพิ่นสิให้อีกบ่นี่
เลขล่างให้แก้มือจนได้
ครับ
โอ้ เสียดายเนาะพ่อ
เออ เอา
เสียทีละแต้ม โอ้
เออ
แก้มือครับผม
รอเอาไว้วันที่ประมาณวันที่ 30 เพิ่นสิบ่ให้มาก่อนหน้านั้น
โอ้ เอาพุ่นเลยบ่
เออ เอาจ้อๆเลย เอาแล้วนวลเลย
ครับผม เอา
เพื่อให้ความมั่นใจแล้วบ่ให้ลังเลอีกแล้วบัดนี้
ครับ
เสียดายนะพ่อ 15 โอ้ ดอก 14
โอ้ย 14 มันเกิด มันอันที่กันสูตรของพ่อมันได้ 4 อยู่
ครับ
เออ
เสียดาย
แต่เดี๋ยวมาจัดใส่ 14 จักคู่หนึ่งว่าซั่น โอ้ย มันคืออันคักแท้ คือดังคักแท้ซั่นเด้
ครับ เอา อูน้ำชัยถามพ่อว่างวดอันคลิปนี้จะให้แนวทางอันใดพ่อ
งวดนี้พ่อให้แนวทางตัวใดเนาะครับพ่อ
เป็นเลข
เอาทั้งล่างทั้งบนไปก่อนเลยก็ได้บ่
โอ้เป็นสูตรพรป่ะครับผม
ครับ
แม่นอันนี้เอาสูตรซะก่อน
ครับ เดี๋ยวก็มาเชียร์ขอ เอาเลขบนก่อนนะครับผม
ครับ
ครับ
เอาแตะบนก่อนเจ้
บ่อันเริ่มจากบนก่อนเลยพ่อครับผม
โอ้เริ่มจากบนก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
น่ะ เอาพร้อมเลยบ่
ครับผม
พร้อมแล้วครับพ่อ
เอาสี่ตัวมาสองตัวก่อน
ครับผม
สี่ตัวมาสองตัวครับ
เออมาแน่นอนเลยล่ะเนี่ยเพราะมันเบิ่งมาตลอดแล้ว
ครับ
ครับ
คือเทียมมันสิผิดแตหลักร้อยหลักร้อยมาโอ้มากวนกับเลขอันดับเจ้าของนี่ล่ะมันกวน
ครับ
<laughs> บัดเวลาเขาบ่ลงอ่ะมันก็ มวยมันอยู่เบิดบัดเวลาขึ้น stage ขึ้นเวทีแล้วเป็นจังไดล่ะเนี่ย
ครับ
มันสิได้เปลี่ยนชื่อใหม่บ่คือบ่ลงวะ <laughs>
<laughs> เอา ลอง
ลองเบิ่งครับพ่อ
ลองบนงวดนี้มา
เอาพร้อมเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
9034
9034ครับ
ครับ
เออนี่แหละสองตัวมันหน่วยสิบเลยล่ะเนี่ย
ครับผม
เอาจับคู่บัดเนี่ย90
90ครับ
93
93ครับ
94
94ครับ
03
03ครับ
04
04
34
34ครับ
บ่ทันได้เน้นจักสิเน้นตัวใดมันเฮาก็แล้ววัง ใดๆนี่ก็ลองมายากอันนั้นอันนี้อยู่ก็เลยบ่ทันได้สรุป
ครับครับ
สุดท้าย
จังค่อยเน้นก็ได้พ่อ
ครับ
เออ เอาล่างบัดนี้เด้อ
ครับผมล่าง
ล่าง
23
23ครับ
23
22
22 ครับ
22
03
03ครับ
02
02
93
93ครับ
09
09
09
แล้วก็99
99
99ครับ
อันนี้เน้นได้อยู่เน้น02กับ09
02 กับ 09ครับผม02กับ09นี่แหละครับ
02 กับ09
เดี๋ยวจังได้ เลขบนพอจะมาเน้นอีกทีหนึ่งเนาะครับผม
ครับ
เลขบนกับเลขปูเด้อเลขปูก็เอาคือกันเด้อเพราะ มื้อสุดท้ายมื้อนั้นน่ะโทรมามันเอาบ่ให้บ่ทัน
ครับ
เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านเลยบ่ได้โทรไปฉุกเฉินมาประมาณจัก4 โมงเช้านี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
เลขกันปูที่ว่าอยู่ภูเขียวน่ะ
เพิ่นให้524เพิ่นบ่พอ
เออให้524 บัดนี้สุดท้ายแล้ว090
ครับ 090
เออมันออก990เขาได้สองตัวกันเต็มอยู่90 09
ครับ
โอ้เสียดายเนาะพ่อ
โอ้มันมา4 โมงหมดเนาะ
4โมงก็
พอก็เออ4 โมงเช้าพ่อก็ได้อยู่มือหวยออกกันนะเขาโทรมาบอก
โอ้พ่อบ่โทรมาบอกเนาะเสียดาย
โอ้ยังวะโอ้พลาดอีกแล้วกูนี่ว่าซั่น
<laughs>
ครับ
พลาดจนได้ครับ
ครับ พลาดจนได้ครับผมเอา
เออนี่ละล้อบนของปู่แล้วก็ ล้อล่างของไอ้ผู้กอง
ครับผม
ครับ
รอเลขล่างสามหางเน้นๆครับผม
ครับ
แม่นแม่นแม่น
ห้ามพลาด
ครับ
ต้องมีให้เห็นครับ
ครับ
แล้วก็เลขเพิ่นก็มักบ่กลับซ้ำนะเพิ่นก็ว่าบ่ให้กลับซ้ำ
ครับ
ของนั้นก็มา15เนาะมันก็น่าสิออก15นี่ดันเป็น14เสย
โอ้
ครับ
นิดเดียว
เสียดาย
อืม
เอาก็รอครับพ่อครับ
ครับ
เข้ามาแชร์กับอูน้ำชัยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับก็ได้ตามพ่อบินเดี่ยวให้แล้วเด้อครับ
ครับ
ก็เป็นเทิงบนเทิงล่างนะครับ
ครับเลข
สี่ตัวมาสองตัวครับ
ครับ
9034ครับ มาจับคู่กันเลยครับผม 90 93 94 03 04 34ครับ
ครับ รอท่านเน้นๆเนาะ
แค่นครับ
รอเน้นอีกโค้งสุดท้ายครับผม
ครับ มาเบิ่งทางเลขล่างครับ
ครับ
23 22 03 02 93 09 99ด้วยครับ
ครับ
โอ้เลขเป่า อันน่าระวังด้วยครับ
ครับ
22นี่เนาะครับ
แม่นอยู่ครับผมเลขเบิ้ล
แม่นครับ
22ครับ แต่ว่าเลขบนเพิ่นก็น่าสนใจอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นติดเก้าครับ
ครับ
ตอนนี้เก้ามาแรงครับพี่น้องเนาะเลขบนครับ ถ้าพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขล่างครับผมเลขล่าง ที่ว่าเพิ่นให้14ครับพี่น้องเนาะเอา15ครับผมโทษที่เลขออก14
ครับ
เดี๋ยวมาตามให้เด้อครับผมครับประมาณวันที่30ตามที่พ่อบอกแล้วครับผม ครับ เอา
ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคน
ครับ
ถูกหวยรวยเงินร่ำรวยเงินทองนะครับ อยู่ดีมีแฮง
ครับ
สักวันก็ต้องร่ำรวยนำกันเนาะครับผม
ครับ ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับอูน้ำชัยในเด้อครับผม
ครับ
ครับพยายามทำคลิปครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
พยายามทำคลิปอยู่ครับผมจังใดก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีไปนำกัน
ครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ